มาดูข้อเจ็ด บริษัทผลิตน้ำผลไม้ ได้ ว่า ได้วันละหกชั่วโมงชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบกระป๋องนะครับ แต่ต้องส่งให้ลูกค้า หนึ่งพันหกร้อย กระป๋อง ยังขาดน้ำผลไม้อีกกี่กระป๋อง เขาถามวิธีคิดหาคำตอบตรงตามข้อใด จุดสำคัญคือจุดนี้ครับหกชั่วโมงชั่วโมงละ วันละหกชั่วโมงชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบอันนี้เป็นวิธีการคูณนะครับจับจุดเห็นไหมวิธีการคูณ ยังขาดอีก หนึ่งพันหกร้อย กระป๋อง และต้องส่งให้ลูกค้า หนึ่งพันหกร้อย กระป๋อง ก็ต้องเอามาลบนะครับข้อนี้มีการคูณกับการลบนะครับ จับจุดตรงนี้คือการคูณเรามาเห็นการคูณปุ๊บข้อนี้มีการคูณกับการ เป็นหลักแล้วก็มาดูอีกการลบ นะครับ จุดสำคัญคือตรงนี้ครับการคูณ วันละหกชั่วโมง ได้ชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบกระป๋องการคูณนะครับ ช้อยที่สาม ดูข้อแปด ข้อแปดนี่ ร้านที่หนึ่งตุ๊กตาตัวละ ตุ๊กตาสองตัวราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท ร้านที่สอง ตุ๊กตาสี่ตัวราคาสามร้อยแปดสิบบาท จิรวรรณต้องการซื้อตุ๊กตาหนึ่งตัว ที่มีราคาถูกที่สุดจะต้องเลือกร้านใดเพราะเหตุใด เขาต้องถามราคาร้านละเท่าไหร่ นะครับ ร้านละเท่าไหร่ก็คือต้องนำมาหารอย่างร้านที่หนึ่งนะครับ ตุ๊กตาสองตัว ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทก็ตัวละเท่าไหร่ หนึ่งตัวราคาเท่าไหร่คือนำมาหารหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหารสองก็ได้เท่ากับเก้าสิบเก้านะครับ ได้เท่ากับเก้าสิบเก้า สองเก้าสิบแปดนะครับ เก้าแปดเลื่อนหนึ่งซักแปดลงมาสองเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้านะครับ อันที่สองตุ๊กตาสี่ตัวสามร้อยแปดสิบบาท สามร้อยแปดสิบตัวหนึ่งราคาเท่าไหร่ก็คือสามร้อยแปดสิบหารด้วยสี่ได้เก้าสิบห้า ล้านหนึ่งตัวละ ล้านที่หนึ่งตัวละเก้าสิบเก้าล้านที่สองตัวละเก้าสิบห้า ร้านที่สองถูกกว่าร้านที่หนึ่ง อยู่สี่บาท นะครับ เห็นไหมนี่คำตอบถูกร้านที่สอง ต้องตอบว่าร้านที่สองถูก เพราะราคาถูกกว่าสี่บาท นะครับ ร้านที่สองเก้าสิบห้าบาทร้านที่หนึ่งเก้าสิบเก้าบาท วิธีคิด <coughs> ต่อไปข้อเก้า ข้อเก้าราคาสินค้าหกชนิด ของร้านสหกรณ์โรงเรียนแห่งหนึ่ง ราคาสินค้านะครับ สมุด ยี่สิบบาทนะครับ สมุดสมุดนี่ยี่สิบบาทคือหนึ่งเล่มนะครับดินสอ แท่งละเจ็ดบาทปากกา ต่อหน่วย <coughs> ต่ออันนะครับราคาต่อหน่วยคือ ต่ออันต่อชิ้น นะครับสมุดเล่มละยี่สิบบาทดินสอไม้บรรทัดห้ายางลบ อันละห้าสีไม้กล่องละสามสิบห้า นะครับ <coughs> เขาถาม จากตาราง ข้อใดถูกต้องนะครับ เห็นไหมวิธีคิดเนี่ย ช้อยที่หนึ่งปิติ ซื้อสมุดสองเล่มดินสอหนึ่งแท่งจ่ายเงินห้าสิบเจ็ดบาท ซื้อสมุดสองเล่มยี่สิบบวกยี่สิบดินสอหนึ่งแท่งเจ็ดบวกด้วยเจ็ดเป็นสี่สิบเจ็ดไม่ใช่ห้าสิบเจ็ด ข้อที่สอง นุดีซื้อบรรทัดสี่อันสี่ไม้หนึ่งกล่องจ่ายเงินห้าสิบห้าบาท ไม้บรรทัดสี่อันอันละห้าก็ ห้าคูณสี่เท่ากับยี่สิบ สี่ไม้สามสิบห้ายี่สิบบวกสามสิบห้าเป็นห้าสิบห้าถูกต้องนะครับ ข้อที่สามปรีชาซื้อดินสอสามแท่งยางลบหนึ่งแท่งจ่ายเงินสามสิบบาท อ่าดินยางซื้อสามแท่ง ซื้อดินสอสามแท่งแท่งละเจ็ดก็ยี่สิบเอ็ด สามคูณเจ็ดยี่สิบเอ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบหก ช้อยที่สี่ เจ้าหน้าที่ซื้อปากกาสองด้ามดินสอหนึ่งแท่งจ่ายเงินสามสิบบาทไม่ถูก ปากกาสองด้ามด้ามละสิบสอง สองคูณสิบสอง สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดเป็นสามสิบเอ็ด อ่ายี่สิบสี่บวกเจ็ดเป็นสามสิบเอ็ดนะครับ ข้อที่ถูกคือช้อยที่ สอง